เอาเอ็มกูว่าจะถ่ายบันทึกถ่าย ตั้งใจเก่ง
เขาวันนั้นไปเฉียวมาทิ้งแล้วนี่เอาอีก
เอาอีกนะ
รถเองก็ยังเสียพันห้าแล้ววันนั้นยังไม่ยอม แหมเจ็บใจชิบเป่งเลยมีประกันอันนี้ที่จริงถ้าจบ ไปเรื่อยๆดูว่า
พี่ปูอยากรู้เลยอยากมา
คนห้าเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้าเอ๋ บ๊ายบาย เทศสนาม
เดินก็ไม่ไหวหรอก พี่เอถ้าข้างหลังเดินไปรู้ก็ไม่ได้
ใช่เขา นี่ไง
อุโมงค์ต้นไม้ ทางออกนะคะ โอ้ โอ้ นี่ มาวิ่งตะลุยค่ายกันเยอะๆนะคะ รถก็เหลือง กล้วยก็เหลือง ได้เหงื่อ ได้เหงื่ออย่างเดียวพอได้กล้วยด้วย อืม ได้เหงื่ออย่างเดียวพอได้กล้วยด้วย รอเพื่อนนะคะ เพื่อนยังไม่มา นู่น เพื่อนอยู่ตรงนู้น นู่น เดี๋ยวเพื่อนด่าแน่นอนเลย เดี๋ยวเราฟังเสียง มันจะบอกว่า ไม่ต้องไปมาแล้ว ต่อไปนี้ไม่ต้องไปมาแล้วเอ็มทิ้ง